การของตำรวจนั้นต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะคะพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บของดาบตำรวจสมศักดิ์ธานเวชค่ะผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิถูกกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดยิงสวนขณะเข้าสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดที่ลำเลียงยาบ้า 900,000 เม็ดเข้ามาในพื้นที่เหตุการณ์ไปเกิดบนถนนสุวรรณภูมิพนมไพรเมื่อวันที่ 26 มีนาคมนะคะซึ่งหลังเกิดเหตุปรากฏว่าขบวนการค้ายาเสพติดก็ยิงเปิดทางหลบหนีจนถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมเสียชีวิตไป 3 คนด้วยกันค่ะ อาการของดาบตำรวจสมศักดิ์นะคะหลังจากแพทย์ผ่าตัดไปแล้ว2 ครั้งอาการดีขึ้นตามลำดับกระสุนไปโดนจุดสำคัญนะคะก็คือบริเวณหน้าผากแต่ไม่ทะลุกะโหลกศีรษะค่ะก็คาดว่าต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกประมาณ1 สัปดาห์ก็จะสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ค่ะ
แล้วพลตำรวจเอกมนูนะครับก็เน้นย้ำการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานสุ่มเสี่ยงให้ป้องกันตัวเองมากขึ้นครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดซึ่งก็พร้อมที่จะต่อสู้หรือว่าปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาอยู่แล้ว จึงได้กำชับให้ผู้ใต้บังคับบัญชาให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่กาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชมครับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองแถลงผลการปิดล้อมตรวจค้นตามแผนยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดระยะที่ 3 โดยการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายรวม 313 จุดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม จนถึงปัจจุบันนะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหา 297 คนแบ่งเป็นผู้ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย 98 คนครอบครอง 65 คน ผู้เสพ 134 คน ยึดของกลางยาบ้าเกือบ 60,000 เม็ด ไอซ์อีกนะฮะแล้วก็มีกัญชาจำนวนหนึ่งด้วย พร้อมกับอาวุธปืน 21 กระบอกนะฮะ